สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่สวนอีกแล้ว วันนี้วสีมีประสบการณ์ชีวิตจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับพระ พระเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะ พระในที่นี้หมายถึงพระสงฆ์ไม่ใช่พระพุทธรูปนะ หมายถึงพระสงฆ์ พระอันตรายยังไง คือ คือพอดีมันมีประเด็นข่าวเนาะ เรื่องสีกากอล์ฟอะ ก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ประสบการณ์ตรงของตัวเอง อยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง เมื่อประมาณเกือบสิบกว่าปีที่แล้ว วสีจำไม่ได้แน่นอนนะ คือวสีก็ได้ย้ายจากกรุงเทพอะมาอยู่ต่างจังหวัด แล้วทีนี้แม่เราอะเป็นคน เขาเรียกว่าเป็นคน อืม จะใช้คำว่าทายกวัด เอ่อ ว่าไม่ใช่ เป็น เป็นเหมือนกับ คือเรา แก แกเริ่มเป็นคนที่ก่อ ก่อตั้งหรือร่วมสร้างวัดนั้นมาตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเป็นทุ่งนา แล้วก็มาเป็นวัดเป็นวาอะไรเงี้ย แกก็เป็นโยมอุปถากคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับ กับ กับวัดนั้น อ่ะ มา จน อ่า อันนี้ อันนี้เราก็ไม่เคยรู้ว่า อ่า การเป็นโยมอุปถากวัดมันจะต้องไปใกล้ชิด คือเข้าไปคลุกคลีอยู่ในวัด หรือ หรือเป็นกิจกรรมต่างๆ คือต้องเป็นแม่งานอะไรทำนองนี้ อันนั้นเมื่อก่อนเรา เราก็ไม่เคยรู้ พอเรากลับมาอยู่กับแม่ทีนี้ คือมันมี มันมีกิจกรรมอะไรเราก็ต้องไปช่วยแม่ เพราะว่าแม่แก่แล้ว อืม ทีนี้มันมีครั้งหนึ่งที่ ที่วัดอ่ะจะมีกฐิน แล้วก็มี อ่า มีการ เขาจะต้องไปหาพระ พระ พระที่มีชื่อเสียง พระที่ ที่เทศน์เก่งๆอ่ะ มาเทศน์ในเทศนาธรรมในกฐิน แม่ก็เลยอยากจะไปหาพระ พระใน อ่า จะไม่เอ่ยชื่อนะ คือเป็นพระใน ใน ใน ในที่ ที่ อ่า เขตเนี้ย แถวนี้ อ่า ค่อนข้างจะรู้จักเป็นคนพระที่มีชื่อเสียงด้านการเทศน์ ทีนี้แม่ก็ไปติดต่อกับพระคนหนึ่งซึ่งเป็น อ่า พระหนุ่มที่วัดอื่น อ่า แล้วแม่ก็เลยกับ กับ อ่า วัย เขาเรียกอะไร ไวยาวัจกรเหรอ <laughs> ภาษีเรียกทายกแล้วกันง่ายดี คือทายกกับแม่กับ กับ อ่า คนที่ใกล้ชิดวัดอีกหลายๆคนก็ให้เราพาไป เราก็ขับรถพาไปหาพระอีก อีกวัดหนึ่ง อ่ะ เพื่อให้ติดต่อพระท่านที่เทศน์เก่งๆอ่ะ มาเทศน์ที่วัด เพราะว่าพระที่วัดนั้นท่านรู้จักกันดีอะไรประมาณนั้น อืม ก็ไป เราก็ไป เริ่มต้นเราก็ไป เราก็ไปกราบพระอะไรตามผู้ใหญ่พาทำ เราก็ทำไป อ่ะ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้พูดอะไร เพราะเราจะเป็นคนเหมือนเป็นแค่คนขับรถพาไป แล้วก็คอยบริการผู้เฒ่าผู้แก่แค่นั้นเอง เสร็จแล้วทีนี้ ตอนนั้นก็ไปเจอพระท่านนั้น ท่านก็เป็นพระหนุ่มนะ อืม แต่ว่าคือพระหนุ่มท่านนั้นน่ะจะเป็นรองเจ้าอาวาสของวัดแห่งนั้น ซึ่งเจ้าอาวาสวัดวัดนั้นก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เป็นผู้สูงอายุแล้ว ทีนี้อ่าก็คุยกันไปคุยกันไป เราก็ไปด้วย ก็ไม่ได้ทันสังเกตอะไรมาก เราก็แค่ฟังไปอ่าผ่านไปสองสามวันกลับไปติดต่ออีก ก็ก็ไม่รู้แล้วเขาคุยอะไรกัน แต่เราก็มีหน้าที่ขับรถพาไป อ่าเริ่มไปสองครั้งสามครั้ง ทีนี้อ่าแม่ก็ไปคงไปบอกมั้งบอกพระผู้ใหญ่ท่านนั้นว่าเราเป็นพยาบาลนะ เออเรามีมีฉีดยาด้วยถ้าหมายถึงว่ามีใครที่เจ็บป่วยอะไรเล็กๆน้อยๆเออเราสามารถฉีดยาให้ได้เออรักษาได้อ่าแกก็เคยมาให้เราฉีดยาให้แกไม่สบายพระผู้ใหญ่ท่านนั้น เราก็เคยฉีดยาให้อืมก็โอเคก็ครั้งเดียวเออแล้วก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไป ทีนี้หลังจากนั้นก็มีการต้องต้องเดินทางไปที่วัดที่พระเทศที่เทศเก่งๆอ่ะประจำอยู่ก็คือจะเดินทางไปแม่ก็ชวนเราคือทุกคนก็ชวนเราก็บอกเออถ้าถ้ามีรถคันอื่นเราขอไม่ไปนะเพราะมันไกลเราไม่สะดวกเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็จำไม่ได้ว่าติดธุระอะไรแต่ไม่ไปอ่ะอืมเขาก็ไปกันไปกันแล้วก็เหมือนเขาเริ่มสนิทสนมกันหรือยังไงไม่รู้กับกับพระพระรองเจ้าอาวาสที่เป็นหนุ่มคนนั้นน่ะอ่ะท่านนั้น